ตัสสะ ภะ
ภะคะวะ
โต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ตังโคปันนะภะคะวันตัง
เอวังกัลยาโน
เจติสันโตอาภุคโต อิติปิโส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ เวชาจารณสัม
สัมปันโน
สุขโตโลกวิทู อนุตตร ปุริ ธรรมสารติสัท เทวมนุสสะนังมุทโธ ภะคะวะติ บุทธวารันตาวรตานิ
คุณาวิโยโท
สุ ธาภิญญาณ รุณาหิสัมมาคตโต โม เทสิโย ชนะตังกวรังวสุ วันดามังตมระ ศิลสาสิลินทอง มุโท โย สัพพานินังสะ นังเทวมุตตมัง ปาธรรมัน สติทานังวัน นิตังสิเลนัง บุ ทัสสะหัสสะ ดาโสวะบุทโธ สามิกิสโล มุทโธดุขาสังตายจาวิคตายจะหิตัสเม มุทัสสะนิ เดมิสวิรันชีวิตังอินัง วันทันโตหังจะสามิ บุทธัสเสวะสุโพธิตัง นาทิเมสระ อัญญังบุต
โตเม
สรนังวลังเอ เตนัน
ราชา
เจวะเสนะ วัฏยังสะสุสะสเน มุทังเมวันดะเมน ยังกุญยังปะสุ อิทา สัพ เมปิอันตรายเม มะ
เห
สุมตัสสะ
ตุตัสสะเต
ตัสสะ
กายเยนวาจายวเจตัสวา บุเทกุกัมมังปะกตังมยายังบุตโธปฏิกานันตุอัจยันตังกาลันตะเลสังวริตุงวะบุเท
สว่างคาต
โอ
มหัง
ภะคะวะตา
ตาธัมโม สันติ
สันเดติโก
โกอาการิโก
อาคาริโก
เอหิปัสสิโก โอ
โอ
ปันนะยิโก
ปัน หิโกปัจจตังเวทิตาโบ
ปัจ ตังเวนิตัมโม วิญโย
วิเท
ติ
ติ
สว่างคาตตาในคุณนา
เอคุณายโย
โยงขาวเสนาสโย
ภะ
โย
มาคาปากาปริยา
มังคะ ที่วิโมกขเพโท ธรรม
โลนกปตนาต
ตนาจัตถาริธาเร
ตา
วัน
วันดา
มหังตมรณังวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสัพพ
ปะปะ
นินังสรณังเทวมุตตมัง ดูติยานุ
โนสติ
ติทานังวันนามิตังสิ
เร
นัง ธรรมัส
มัสสะมัสสมิดา
สมิดาโสวะ ธัมโมเมสามิจิสโล
กิสล
ธัมโมดุขาส
สาขาตาจา
ตายจาวิคาตายจะอิตัสเม
คาตาจาตัสเล ธรรมัสส
มุ สั ง
นิยาเด
มิส
สา
วิรันชีวิตังยิทัง
ตัง
วันทันตวังจัต
ดาโต จาริ
สามิ ธรรมัสเสวสุธรรมตังนาทิเมสระ
สรณัง
อัญญังธรรม
ธัมโม
เมสระนังวลังเอ
เตนะ
สาจวะเชนะ วัฏยังสะสุสาสเน ธรรมัง
มังเม
วันนัม
มา
เนนา ยังกุญ
ยัง
ปะสุทังอิทา สา
ธัมเม
ติอันตรายเม มะ
อาเห
สุมตัสสะเตตัสสะ
กายเยนวจายวเจตสวา ธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิกานันตุวัจยันตังกาลันตะเลสังวริตุงวะธัมเม
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะปฏิปันโน
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆ ยานิตัง ปุริสยุคานิอัฏฐ
ปุริสาปุคลา
เอสัมภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาอุเนยโยปาอุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลิกรณิโย อนุตตรังบุญญา ตังโลกัสสติ สัทธัมมโช สุป
ฏิป
ติคุณนามพิยโต โย นะ
ภิโก
อริยปุคลาสังฆาเจตุนเส
ราธิธรรมปว
ราชยกายกิโต วันนามังตม
ริยา
นะขันนังสุสุทัง สังโฆโยสัพพ นินังสรนังเทวมุตตมัง ตาติยานุสสัทธานังวัน นิตังสิเลนังสัง สาสะดาโส สังโฆ สามิกิสโล สังโฆดุขาสขตายจาวิตายจะเอตัสเม สังขัสสังนิ เนมิสวิรันชีวิตังยิทังวัน
ดันโต
หังจาริสามิ สังขัจโชปฏินตังนา
ทิเมสรนัง
ยังสังโฆ เสวนังวลังเอ เตนะ
จา
เจวะเชนะ วัน ยังสาสุสาสเน สังฆัง วันนมเนนา ยังกุญ ปะสุทังยิทา สาม ปิอันตรายเม มะ สุมปัสสะเดตัสสะ
กายเยนวาจายาวเจตัสวาสังเคกุกัมมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิกันนันตุอัจยันตังกาลันตะเลสังวริตุงวสังเค
อาจมายาปโยเวคิตวายัง
กีวรังปริพุทธัง
ตัง
ยาว
เนวสิตัสสะ
ปฏิ
คตายา
อุณหัสสะปฏิฆาตายา ดังสมกาสวัตสมสิริสัพพสัมบัสสานังปฏิฆาตายา ยาวะเนวะหิริ
โกปิ
นาปฏิฆานาทัง อาชมายังอปัญญเวทิตาวายโยบินตาปะโตมริปุโต โส เนวัน
วายานา
มัน
นายานามันทนายา
นา
วิภูสนายายาวะเนวะ สกายสติติยาปนายาวิสุรติยาพรหมจริยานุหายา เตปุรา
นัน
เจเวทานังปัน
ติ
หังคามินาวัน
จะ
เวทานังนาอุปานเดสามิยา
ยาตารา
จะเมภวิ
เวชา
ติอานวชตาจะ
จะพา
สุโรจติ อาจมั
ยัง
อปโยเวทิตาวายังเสนาสนังภริพุตังตัง
ยาวะ
เนวสิตัสสะปัน
ปฏิ
คตายาอุณ
หัส
สัพพติคตายานังสัม
มา
สัตวตา
สัม
ปสิริสัพพ
สัม
พทานังปฏิคตายายาวะเนวะ
โอตุ
ปุริสยาวิโนทานังปัสสระนรามทังอา
อาชามายา
อปยเวทิตาวา
โยคิรา
นาปัจจย
ยา
เบตัสสะบริ
คาโร
ปริพุโต โส
โส ยา
วันเนวะอุปัน
นา
นังเวยาปฏิกา
นัง
เวทนานังปฏิฆตายัง ยปะชะปรมัตตายาติชลาธัมโมหิชลังอนัตติโต มีความเป็นธรรมดาจะ
ล่วงพ้นความ
แก่ไปไม่ได้พาย มีธรรมโมหิพยาติอนัตติโต เรามีความ
เจ็บไข้
เป็นธรรม
ดาจะล่วง
พ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโม มรณังอนัตติโต เรามีความ
ตาย
เป็นธรรมดาจะ
ล่วงพ้นความตายไป
ไม่ได้สัมเม เมปิเยหิมนาเปนันนาภา วินาภโว เราจะ เว้นเป็นต่างๆคือว่า ต้องพลัดพรากจากรักของจะเลินใจทั้งสิ้นไป อาทวงชีวิตตังชีวิตของเรามันไม่เที่ยง ทวงมรณังความ
ตายของ
เรามัน
เที่ยง
แล้วปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามี
ความตายเป็นที่สุ
ด อาวาสังมายามริตมัง เราคงตายเป็นแน่ มรณังเมนิยตังความ
ตาย
ของเรามัน
ยั่ง
ยืนแล้วกัมมสะโกมิ
กัม
มทายาดวงกัมมะ นิกัมมบันทุ มปฏิสรณุ เรามีเป็นของของตนมี
กรรม
เป็นผู้ให้ผลมี
กรรม
เป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่ อาศัยยังกัมมังกัน
กาลิ
สามิกระ
ยานัง
วาปาปะ
กังวาตัสสะ
ทายาดวงภวิสามิ เราจะ
ทำ
กรรมมันได้ไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะ
เป็น
ทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของ นั้นสืบไป เอ วัง
อามเฮยพินา
นังปโยเวคิตมอง เราทั้งหลายควร
พิ
จารณาอย่าง ทุกวันทุกวันเถิดอะยังโคเมกายโย
กาย
ของเรานี้แหละ ทางบารัตลาเบื้อง
บนแต่
พื้นเท้าขึ้นมา อาโสเกสามัสกา เบื้อง
ต่ำ
แต่ปลายผมลงไป ตาจะปริยันตัว
มีหนัง
หุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบโบ นันปะ รสาสุโน เต็ม
ไป
ด้วยของไม่
สะ
อาจมีประการต่าง
ๆอาทิมัสสมิงกายเย มีอยู่ในกายนี้เกสา
คือผมทั้งหลายโล
มาคือขนทั้งหลาย นาขาคือเล็บทั้งหลาย ดานตาคือฟันทั้งหลาย ตาโจคือหนัง มังสังคือเนื้อ นาหาโลคือเอ็นทั้งหลาย อาทิคือกระดูกทั้งหลาย อาทิเมนช้างเยื่อในกระดูก
วากังมาม
อาทยังหัวใจ ยากะนางตามกิโลมากังฝังผืด ปีกลางไต บาพาสังปอดอันตังไส้ใหญ่อันตะกุนางไส้น้อยอุทานิยังอาหารใหม่กาลิสังอาหารเก่า ตาเกมัตตรุงคางเยื่อในสมองศีรษะ อีตังน้ำดีเสมังน้ำเสลดบุโพน้ำเหลืองโลหิตังน้ำเลือดเสโทน้ำเหงื่อเมโทน้ำมันข้น อาสุน้ำตาวาสาน้ำมันเหลวเยโลน้ำลายสิงคายนิกายน้ำมูกราสิกาน้ำไขข้อ มูตตังน้ำมูดเอวมยังเมกายโย กายของเรานี้อย่างนี้
อุทางบารตลา
เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อาโทเกสามัสกา เบื้องต่ำแต่ไปผมลงไป ตาจาปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ปุโลนานาปการสาสุจินโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอย่างนี้แล
ดามิพุทธังภวะ ปรตินัง
ข้าพเจ้าขอนมัสการพระพุทธเจ้าผู้ข้ามพ้นฝั่งแห่งภพ ติโลกเกตุงทิภเวอนันทังผู้เป็นธงชัยของไตรโลกผู้เป็นนาถาเหของไตรภพ โยโลกาเสโทสกรังกิเลนจังเชตวานาโบเทสิสนังอนันทังผู้ประเสริฐในโลกตัดกิเลสทั้งสิ้นได้แล้ว ช่วยปลุกชนหาที่สุดมีได้ให้ได้ตรัสรู้มรรคผลและนิพพาน อย่างนำมาธารณทิยาปุริเนจติเร รอยพระบาทใดอันพระพุทธองค์ได้ทรงแสดงไว้ ในหาดทรายแทบฝั่งแม่น้ำลำมทา ยังสัจจพันธสิริเกสุมานาจระเค รอยพระบาทใดอันพระพุทธองค์ได้ทรงแสดงไว้ เหนือเขาสัจจพันและเหนือยอดเขาสุมานา ยังตัดทายโยนากาปุเรมุนิโนจปาดัง ตังปาทวรัญชนะมหังศิรสานามามิ รอยพระบาทใดอันพระพุทธองค์ได้ทรงแสดงไว้ ในเมืองโยนากา ข้าพเจ้าขอนมัสการพระบาทและรอยพระบาทนั้นๆของพระมุนีด้วยเสียงก้าวสุวรรณมาลิเกสุวรรณปภเต สุวรรณภูเตโยนากาปุเลนัมมธารณทิยา ปัญจปาทวรังทานังอหังวันดามิปุระโต ข้าพเจ้าขอนมัสการสถานที่มีรอยพระบาทอันประเสริฐห้าสถานแต่ที่ไกล คือที่เขาสุวรรณมาลิกหนึ่งที่เขาสุวรรณบรรพตหนึ่งที่ยอดเขาสุวรรณกุฏหนึ่งที่โยนกบุรีหนึ่ง ที่แม่น้ำเสวาลัมมาทาหนึ่ง อิเจวมัจจันตนามัสเนยังนามัสมาโนรัตนกยังยัง ข้าพเจ้าขอนมัสการอยู่ซึ่งพระรัตนตรัยใด อันบุคคลควรไหว้โดยส่วนยิ่ง อย่างนี้ด้วยประการฉนี้ปุญญาภิสันทางวิปุรังอนันตัง
ได้ ซึ่ง
กองบุญดานไพบุญตัสสานุภาเวนะอันตรายโย ขออานุภาพแห่งพระรัตนตรัยนั้นจงกำจัดภัยอันตรายเสียเถิด อามันตยามิโวภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราขอเตือนท่านทั้งหลายปฏิเวทยามิโวภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราขอให้ท่านทั้งหลายทราบไว้ว่า กายวยธรรมาสังขารา สังขารทั้งหลายมีอันเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา อาปมาเนนะสัมปเดตาติ ขอให้ท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด อิติด้วยประการฉนี้แล
อังสุกิโตโหมิ
นิโดโค มิ อาเวโล มิ อาพยาปโช มิ อานิโค มิ สุขีอัตตานังปริหารามิ สัมเบสตาอเวลาโหนตุ สัมเบสตาอภยาปัชชาโหนตุ สัมเบสตาหานิคาโหนตุ สัมเบสตาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัมเบสตาสปะดุขาปมุจันตุ สัมเบสตาราธาสัมปติโตมาเวคาชันตุ สัมเบสตากัมมัสสกากัมมดายตากัมมโยนิกัมมพันตุ มาปฏิสรณา ยังกัมมังการิสันติกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะดายดาภเวสันติ
นาปุญญกัมเมนะ
อุปัชฌายากุณุตลา อาจาริโยปการาจามาตาปิตาจยาตกา ปิยะมะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจา
พรหม
จะอินทาจาจาตุโลกาปาลาจะเดวตา ยาโมมิตามนุสาจามัชฌตาเวริกาปิจา สามเมสัตตาสุขีโหนตุปุญญานิปกตานิเม สุขันจาดิวิตังเดนตัวขิปังปาเปตะโวมตัง อิมินาปุญญากรรมเมนาอิมินาอุติเสนะจา อิปะหังสุลเพเจวาตานุปาดานาเชตนัง เยสันตาเนหินาธรรมายาวานิพานโตมะมัง นาสันตุสัพพดาเยวายาตาชาโตภเวภเว อุชุกิตังสติปัญญาสัลเลโควิริยามินา มาลาลาพันตุโนกาสังกาตุนจาวิริเยสุเม บุทธาธิปาวาโลนาโท ธัมโมนาโทวรุตตโม นาโทปัจเจกมุตโทจาสังโฆนาโทตโรมะมัง เอ สุตตมานุภาเวนะ มาโลกาสัง ลาพันธุมา
เตรียม กราบ กราบหลวงพ่อพระเดชพระคุณผู้เป็นประธานสงฆ์ กราบ
รับการประกอบพิธี ในการประชุมทำวัดเย็นก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ ลำดับต่ออย่างนี้พระมหาเถระก็จะได้ประกอบพิธี ในการเจริญพระพุทธมนต์ตามลำดับหลังจากนั้นก็รับฟัง การ กล่าวโอวาทธรรม
อาราธนาเลยก็ได้